สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานอร้อย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราอยู่ข่าวคริปโต 2024 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 419 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวนะ ของ Terra นะ FC ก็น่าจะดีใจนะ Terra Classic นั่นเองนะ ก็จะเป็น Luna Classic เนี่ยก็เตรียมส่งสัญญาณเป็นขาขึ้นนะ โดย Collin Brown นะ นักวิเคราะห์ชี้นะก็จะเป็นนักวิเคราะห์จาก Twitter การชี้นะ จะเป็นการทวิตของเขานะ นี่ Collin Brown นะเนี่ยก็จะมีการทวิต นี่ตืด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 เนี่ยอ่านออกบ้างไม่อ่าน ออกบ้างไม่ออกบ้างนะแต่ว่าเป็นการชี้นะ ชี้นำว่ามันมีโอกาสนะ เอามาดูราคา Terra Classic หรือ Luna Classic นั่นเองนะ ตอนนี้ก็อยู่ 0.000006 นี่ราคานี้เนี่ยบอกตรงว่าเป็นราคาเมื่อแบบว่า ต่ำมากนะ ต่ำกว่ารอบที่แล้วอีกนะ ต่ำกว่าในช่วง 3 ปีอีกนะ ก็ volume ก็อยู่ประมาณ 28 ล้านนะ อยู่ อันดับที่ 201 ใน 24 ชั่วโมงนะบน CoinMarketCap เมื่อก่อนเคยอยู่ประมาณอันดับที่ 80 60 นะ ตอนนี้ก็ ร่วงเหลือ 138 หลังจากที่ ไม่ค่อยเคลื่อนไหวนะ มาดูนะคร่าวๆนะ ดูข่าวกัน ตามทวิตนะของ Collin Brown นักวิเคราะห์บล็อกเชนชี้นะ เน้นย้ำว่าในการประกาศของ Terra Classic นะ Foundation บนแพลตฟอร์ม Twitter X นะ โดย Collin Brown ชี้ให้เห็นว่านะมีแนวโน้มที่จะบ่งบอกว่าการยอมรับของ Luna Classic เนี่ยที่เพิ่มขึ้นอาจจะเป็นสัญญาณขาขึ้นนะ และสำหรับเอา coin อื่นๆด้วยนะไหนก็มีหลายตัวนี่เขาทวิตไว้นะ Collin Brown นักวิเคราะห์บล็อกเชนนะ เปิดเผยว่าชุมชน Terra Classic นะมีการนำ Luna Classic มา stake มากกว่า 1 ล้านล้านนะโทเค็นที่เป็น 75 ล้านดอลลาร์นะ1ล้านล้านนะหรือบ่งบอกชี้ว่าอัตรา stake โทเค็นเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอีก 15%นะนักวิเคราะห์บล็อกเชนรายนี้ อ้างอิงจากข้อมูลนะว่าการ stake เนี่ยส่งผลให้ปริมาณของโทเค็น Luna Classic เนี่ยหมุนเวียน ในตลาดนะ บ่งบอกว่าความเชื่อมั่นคือมันเหมือนว่ามีการฝากเงินค้ำประกันเหมือนว่ามีความน่าเชื่อถือมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะในขณะนี้เดียวที่ Collin Brown ยังสังเกตว่าโมเมนตัมเชิงบวกนะเพิ่มขึ้นกับ Luna Classic นะ และการเผาของ Binance ก็จะช่วยเร่งอัตราการที่ราคาจะขึ้นนะ แต่ว่าวาฬก็ยังไม่เข้าอยู่นะแต่ว่าชุมชนก็คิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีนะเมื่อไม่นานนี้ที่วันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ย Luna Classic นะโดย Binance เผาไปถึง 1.7 พันล้านเหรียญ Luna Classic นะ Binance ก็คงยังเป็นการสนับสนุนอยู่ถึงแม้ว่าCEO คนเก่าไปแล้วคนใหม่ก็ยัง ต่อปณิธานนะของ Luna Classic เพื่อช่วยเหลือชุมชน ที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับการล่มสลายของโดวอลแล้วก็ลูน่าและก็ยังช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะ แล้วก็ระยะเวลา 31 พฤษภาคมถึง 29 มิถุนาก็ สิ่งที่น่าสนใจ Binance ก็ยังคงเผาต่อเนื่องคิดเป็น 50% ของเหรียญทั้งหมดที่ถูกเผาของ Terra ก็คือว่า Binance เผาถึง 50% เลยนะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือชุมชนนะ Binance ก็ยังคงสนับสนุนต่อมาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Binance ก็ได้เผาไปแล้วกว่า 6.2 หมื่นล้านโทเค็นนะก็เยอะพอสมควรในช่วงเกือบ 3 ปีที่ผ่านมานะก็ Binance ก็คงยังสนับสนุนแล้วก็คงสนับสนุนต่อไปต่อเนื่องนะตามที่ชุมชนคาดไว้นะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะ เหมือนขุดคริปโตนะลงทะเบียนวันนี้รับ 10 US นะโปรวันนี้ก็รู้จัดเมื่อไหร่ก็สนใจมาสมัครได้นะ เงินฟรีๆรับไปเลย เอาไปซื้อกำลังขุดต่อนะ เวทเทคคริปโตอันดับ1เวทเทคคริปโตอันดับ2ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่พีหน้านะครับบ๊ายบาย